สวัสดีครับ FC นะครับสวัสดีเช้านี้ นะครับ เราก็จะมาทำการนะครับ รดน้ำอีกแล้วนะครับ เช้านี้เนาะ นี่นะครับ รดน้ำ แปลงหอมนะครับเนาะวันนี้เช้านี้ นี่นะครับ นี่ก็มาดูนะครับเนาะ หญ้ามันก็มีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะมารดน้ำนะครับ แมงก็ไม่ได้รดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้หลายหลายวันมานี้นะฮะ ไม่ตื่นมาเลยนะแมง นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นสักหน่อยนะครับเนาะ นี่นะครับ FC ครับวันนี้ เราก็มารดน้ำกันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ แปลงหอมนี่ก็จะเจริญเติบโตขึ้นมากแล้วนะครับ เจริญไปเรื่อยๆนะครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้ จบแล้วนะครับวันนี้ นี่นะครับ
ฝากกระโดดไปกดติดตามช่องหนูนาพาไปดูหน่อยนะครับ โอ้ทำช่องกี่ปีแล้วเนี่ย
ค่ะกุมภาพันธ์ปีโอ้ปีกว่าแล้ว
ฮะจริงเหรอ
ที่ทำมาปีกว่าแล้วทำมาก่อน
มาเดือนอะไร
มาที่นี่กุมภาแต่ว่ามาที่นี่มักปลายมกรา
ปลายมกรา
เขามีอะไรกันเนาะนะครับนี่นะ
ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นพี่ทำช่องไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณปีกว่าแล้วแหละจะ2 ปีแล้ว
โอ้ โอ้ฝากติดตามช่องหนูนาพาไปดูใช่ไหมครับ
ค่ะ2 ปีแล้วนะคะที่ทำช่องมาค่ะ
2 ปี
ครับยังไม่ได้พิน
ทำ YouTube 2 ปี
จ้ะยังไม่ได้พินเลย
เสือพามา1 เดือน
ยังไม่ได้พิน
จ้ะ
ซื้อเข้ามา1 เดือนกับ 1ปี 2 ปี
ปล่อยให้โตตามธรรมชาติไม่ได้
ของพี่หนูนา
เร่ง
อืม
บุฟเฟ่มาก
บุฟเฟ่มาก
เหมาหมดปีบ่แล้วจะเชื่อ
เออ
โอ
บุฟเฟ่
ได้แล้วสองคลิปแล้ว
้ยปัดโทษ
ฝาก
ก็ไปตัด
พี่น้อง
ติดตามช่องหนูนาพาไปดูด้วยนะคะ
ฝากหน่อยนะ FC
ฝากด้วย
อืม
ดันหน่อยช่องเล็กช่อง
นะฮะฝากด้วยนะฮะ
ฝากดันหน่อยด้วยค่ะ
น้อยเนาะ
ช่องหนู
นะครับโอ้
พี่หนู
นาพา
ยไปไต
นามาอยู่
ไปดู
โตตัว
นี่หนึ่ง
นะฮะ
2ปีพี่เสือ
มกรานะคะ
1 เดือน
ยังบ่ได้เงินพอบาทอยู่
1ปีแล้วพี่หนูนามาอยู่นี่มกราตอนที่มามีคนติดตาม
ปัดโท
อืม
256 คน
อืม
แล้วหนูนาพาไปดู
ค่ะ
2 ปียัง
อะไรรู้ปะ
ค่ะ
น้อยนะ
พาไปดูอะไร
พาไปดูบ้านกกอกพาไปดู
ของผมนี่3
อ๋อ
บ้านลุงพล
ปีนะ
พี่ต่อนี่นะ
บ้านลุงพลนะ
3 ปี
เจ็บตาเหรอคะพี่แดง
อ๋อเปิดช่องก่อนมาอยู่ที่กกอก
อืม
จ้ะ
ทำทิ้งไว้เล่นๆไง
อื
อ๋
ม
ไม่รู้
อืม
อ
ว่าทำรายได้ได้ไง
เหรอ
ทำเล่นๆไปงั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แต่มาเปิดสร้างรายได้ที่นี่
พอรู้ว่าทำรายได้ได้ก็เลย เร่งทำเลย
ตอนนี้มีรายได้เยอะหรือยัง
อื ม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
อ้าว
ปีที่สามถึงมาเร่ง
เหรอ
ค่ะยังไม่มีสัก
ปีที่สาม
ถึงมาทำ
บาทเลยพี่แดง
อ๋อพี่ต่อก็ถือว่านานเนาะปีที่
อ้าว
ค่ะ
สามกว่าจะได้นะ
อ๋อ
หนูทำไปปีกว่าแล้วช่องหนู
ทำให้ปีกว่าเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ช่องเดิมชื่อช่องหนูนามาลองนี่กัน
มาลองนี่กัน
ฮะอะไรนะ
หนูนามาลองนี่กัน
มาลองนี่กันคือ
มาลองอะไรอ่ะ
ค่ะ
อะไรอ่ะ
มาลองนี่กัน
ก็ พี่ชอบทดลองอ่ะพี่ชอบ
เนาะ
เอามาลองนี่กัน
adventure
อ๋อ
อ๋อ
มาลองนี่กันชอบทำโน่นทำนี่เมื่อก่อนน่ะชอบไปโน่นไปนี่ไปสไตล์ลุยๆ
อ๋อเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือยังไงครับ
จ้า
อ๋อ
ชอบ
นัก
ครับผม
ทดลอง
วิทยาศาสตร์ทดลอง
ค่ะ
แล้วพอมา
แล้ว
อ๋อ
อยู่นี่
ทีนี้พอมาอยู่นี่มันก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นหนูนาหนูนา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เขาก็บอกว่าใช้เหมือนแอบแฝงกับอีกช่องนึง
อ๋อใกล้เคียงเกิน
อ๋อ
ใกล้เคียงเกินไปก็มา
ไป
อ๋อ
พาไปดู
อ๋อก็กลายมาเป็นหนูนาพาไปดู
ค่ะ
อ๋อพา
โอเคครับ
ค่ะ
ไปดู
ฝากด้วยเนาะนะ
ค่ะ
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
ต้อง
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องไปดูด้วยนะไปดูว่าเขาทำอะไร
ไปดู ไปดูอย่างเดียวอาจจะไม่ช่วยเขาใช่ไหม
นะ นะเออต้องไปดูด้วยต้องไปดูในช่องเขาด้วยนะ
<laughs> โอ้ยสะใจมากเลย
<coughs> ใช่ไหม ต้องไปดูในช่องเขาด้วย
<laughs> ไปดูอย่างเดียวไม่ได้ช่วยใครเลย
เออโอ้โฮ ดูอย่างเดียวอะ
เอาฝากเลยเด้อค่ะเด้อเก็บเหรียญซอยนะ
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นี่นะครับ
จ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อย่าหัวได้อพี่แดง <laughs> หนูนามักเฮฮาเด้อค่ะเด้อปาร์ตี้ค่ะปาร์ตี้มักสนุกสนานค่ะ
อืม อา
คลิปหนูก็จะออกสไตล์ตลกตลกอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่มันไม่ใช่ตลกแบบ
บางครั้งก็ไม่เชิงขำเท่าไรเนาะ
ไม่ใช่ของพี่แดงมันจะขำหน้าตายตลกไงของหนูก็จะแบบพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋ อ
<laughs> ถ้าพูดถูก
แกล้งพูดหรือว่าพูดจริงเนี่ย
ไม่ใช่หนูเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ๋อเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ถ้าพูดถูกมันไม่ใช่หนู
เออ
ถ้าพูดผิดอะใช่
เหรอ
หรือทำโก
เหมือนคำพูดไม่ค่อยคล่องเนาะ
โก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แบบนั้นใช่ไหม
เหมือนคนพูดไม่ชะอะไรประมาณนี้พูดไม่ค่อยคล่องทำนองนี้นะคะ
อ๋อ โอ้ใช่ไหม
อ่ะ โอเค
เหมือนไอ้โจ้ใช่ไหม
รอพินนะคะฝากด้วยนะคะพี่น้อง
เออฟังตั้งนานยังไม่รู้เลยพูดอะไรเนี่ย นี่นะครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ FC ครับเข้ามาสนุกสนานกันนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะทางช่องกกอกสเตชันนะคะขอกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับช่องกกอกสเตชันทุกท่านค่ะ
นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกด
ขอบคุณคุณสุบันนะคะคุณสุบันศรีภูวงศ์นะคะสวัสดีจ้าหนูนาสวัสดีครับหนูนา
ไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับเช้านี้นะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณ